ผ่อน หกพัน ใกล้ MRT ศรีนุชและ BTS อ่อนนุชมาดูกันว่าที่นี่น่าอยู่ไหม พามาดูที่นี่เลย คอนโดลุมพินีวิลล์อ่อนนุช สี่สิบหก บอกเลยว่าคอนโดน่าอยู่มากๆ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีความเป็นส่วนตัวบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ มีทั้งสวนฟิตเนสพร้อมใช้งาน ส่วนห้องที่จะพามาดูอยู่นี่ก็ตกแต่งสวยน่าอยู่ เป็นสไตล์ที่ใครๆก็อยู่ได้ ขนาดกำลังดี ยี่สิบหก ตารางเมตร มี หนึ่ง ห้องนั่งเล่นและ หนึ่ง ห้องนอน ห้องนี้ผ่อนเพียงเดือนละ หก แบงค์เทา ใครที่งบน้อย แต่อยากอยู่ย่านนี้ก็ต้องห้องนี้เลย ส่วนใครอยากทำอาหารเองที่นี่ก็มีโซนครัวติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยแถมอยู่ติดระเบียงด้วยนะ น่าอยู่มากๆสำหรับคอนโดนี้ ถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องมาพิสูจน์เอง ใครดูคลิปนี้แล้วสนใจก็รีบทักแชท Condostory มาได้นะ